นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Honda Jazz RS ใหม่ นำเสนอความสปอร์ตในทุกมุมมอง ด้วยการออกแบบเฉพาะดีไซน์สไตล์ อาร์ เอส รอบคัน โดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส ไฟหน้าพร้อมไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวัน แบบ แอล อี ดี โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นด้วยกันชนหน้า พร้อมไฟตัดหมอก และกันชนหลังแบบสปอร์ต ในสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น อาร์ เอส กระจกมองข้างสีดำ และล้ออลลอยดีไซน์สปอร์ตขนาด สิบหก นิ้ว ภายในห้องโดยสาร สะท้อนความสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้วยเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ ตกแต่งด้วยด้ายสีส้ม และสีภายนอกใหม่ สีส้มฟีนิกซ์ เฉพาะรุ่น อาร์ เอส ภายในพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง สะดวกสบาย รองรับทุกไลฟ์สไตล์ ด้วยเบาะนั่ง Ultra Chic สามารถพับและปรับเปลี่ยน เพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ถึง สี่ โหมดการใช้งาน พร้อมห้องสัมภาระท้ายขนาดใหญ่ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน อาทิ มาตรวัดเรืองแสง พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมแผงควบคุมแบบสัมผัส ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด หกจุดแปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ไร้สาย รองรับการเชื่อมต่อภาพและเสียงผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ และพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน พลังขับสุดเร้าใจในทุกการขับขี่ ด้วยเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ไอ วี เทค ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า ด้วยแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร ที่ สี่พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที ผสานระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่พัฒนาภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream ให้อัตราการเร่ง และประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม ตอบสนองทุกการขับขี่ ด้วยระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยแบบ เจ็ด สปีด สะดวกสบายด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมระบบช่วยการขับขี่แบบประหยัดน้ำมัน Eco Assist รองรับพลังงานทางเลือก อี แปดห้า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่